ปลดล็อกความทุกข์ด้วยปัญญาแห่งอริยสัจ4และวิธีแก้ปัญหา อริยสัจ4คือความจริงอันประเสริฐ4ประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ 1. ทุกข์เราต้องรู้จักทุกข์ให้ชัด ทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกาย แต่รวมถึงความไม่สบายใจทุกรูปแบบ เช่น ความเครียดจากการทำงาน ความกังวลเรื่องอนาคต ความผิดหวังในความสัมพันธ์ ความเบื่อหน่ายในชีวิตประจำวัน ความไม่พอใจในตัวเอง วิธีแก้ 1. ทำสมุดบันทึกอารมณ์ จดบันทึกทุกวัน ว่าวันนี้เรารู้สึกอย่างไร เพราะอะไร 2. ฝึกสังเกตร่างกาย เวลาเครียด สังเกตว่าร่างกายเรามีปฏิกิริยาอย่างไร เช่น ใจเต้นเร็ว หายใจถี่ 3. แชร์ความรู้สึก พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ เพื่อระบายและได้มุมมองใหม่ๆ 2. สมุทัย สาเหตุหรือตัวต้นเหตุของทุกข์คือความอยากหรือตัณหา ซึ่งแบ่งเป็น 3 ประเภท กามตัณหา อยากได้ในสิ่งที่น่าพอใจ ภวตัณหา อยากมี อยากเป็น วิภวตัณหา อยากไม่มี อยากไม่เป็น วิธีแก้ ทำลิสต์ความอยาก เขียนทุกอย่างที่คุณอยากได้ อยากเป็น หรืออยากให้เป็น 2. วิเคราะห์ความจำเป็น ถามตัวเองว่าแต่ละข้อจำเป็นแค่ไหน ถ้าไม่ได้จะเป็นอย่างไร 3. จัดลำดับความสำคัญ เลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น 3. นิโรธ การดับทุกข์ การดับทุกข์คือการปล่อยวาง ความอยาก ซึ่งนำไปสู่ความสงบที่แท้จริง วิธีแก้ 1. ฝึกการยอมรับเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น เมื่อฝนตกแทนที่จะบ่น ลองพูดว่าฝนตกก็ตกไป เราควบคุมมันไม่ได้ 2. ฝึกความพอใจ ทุกเย็นให้นึกถึง 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบใจในวันนี้ 3. มองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ ลองหาข้อดีสักหนึ่งอย่าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม 4. มรรคคือวิธีดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์ 8 คือแนวทางปฏิบัติการพ้นทุกข์และดับทุกข์ ผมเคยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องมรรคมีองค์ 8 ไว้แล้วมรรคมีองค์ 8 จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ยังไง สามารถไปดูคลิปนี้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์นี้ได้นะครับ และให้ลองนำเอาวิธีปลดล็อกความทุกข์ด้วยอริยสัจ 4 ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ